สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันนี้เราจะพาทุกคนมา กล้าเมล็ดผักชีลาว ซึ่งเรากล้าอยู่ในบ้านนะคะกล้าไว้ใน ห้องน้ำเราเนี่ยแหละ เพราะว่าห้องน้ำนี้เราไม่ได้ใช้ Yes honey. แล้วทีเนี้ยดินของเราก็ได้เตรียมไว้แล้วกระถางใหญ่ๆสองกระถางแล้วก็กระถางเล็กกระถางนึง ลูกก็ดีดนะคะ ไม่รู้ดีดอะไร ถือไว้ แล้วก็ เราก็จะมีผักที่แบบว่ามันทนความเย็นได้หน่อยเนาะ เพราะว่าช่วงเนี้ย อากาศมันก็ยังไว้ใจไม่ได้นะคะ ยังหนาวอยู่ เดี๋ยวบางทีแบบมีหิมะตก ส่งท้ายอย่างเงี้ย นะ เราก็ไม่อยากเอาไปไว้นอกบ้าน เราก็จะกล้าให้เขาแบบ งอกออกมาแบบมีสองใบสามใบ ถ้ามีสองใบสามใบแล้วเขาจะแข็งแรงนะ เราถึงจะเอาเขาออกไปไว้นอกบ้าน เพื่อได้รับแสงแดด ตรงนี้เขาก็ได้รับแสงแดดนะในห้องน้ำเพราะว่ามันจะมี กระเบื้องที่แบบใสๆอ่ะเนาะ เพื่อแสงแดดได้สะท้อนลงมา ก็ได้รับแสงแดดเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะรดน้ำก่อนนะคะ รดน้ำให้เขาได้เปียกๆก่อนเนาะ แบบแรกเราก็จะ เอาดิน ออกมาไว้กระถางอีกกระถางหนึ่งก่อนนะคะ ดินเพื่อกลบหน้าเขาเนาะ เอาออกมาไว้อีกกระถาง ดินควรจะผสมปุ๋ยไว้เลยนะ เพื่อที่ว่าผักเขาโตแล้วเขาไชลงไปเขาจะได้เจอปุ๋ย เขาจะได้มีปุ๋ย พอดีนะคะ ดินก็ ปีที่แล้ว เดี๋ยวเราจะทำการรดน้ำ ถัง ที่เราใช้รองน้ำนะ ก็จะเป็นถังน้ำนี่แหละค่ะนะ ถังน้ำเราเนี่ยแหละนะ ใช้รองน้ำ เวลาน้ำมันหยดลงใส่ถังมันจะได้ไม่ หกใส่พื้น ดินก็รดให้ชุ่มๆเลยนะทุกคน โอเค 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 เสร็จแล้วก็ โรยเมล็ดผักนี้นะ ผักชีลาว จะได้ยินเสียงน้ำมันไหลลงในกระถางนะคะ ผักชีลาวค่ะโรยลงไป เฮ้ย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  กระถางนี้จะใส่แค่ผักชีลาว
Mommy?
Yeah. It's not the toy, babe. อ่ะอ่ะ Here. เนี่ยค่ะทุกคน มาพอเมล็ดเขาแบบนี้เนาะ แล้วก็กลบดินนะ กระถางนึงก็กินได้นานนะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นนะทุกคน Yeah. แล้วก็โรยดิน
Oh, don't cry.
สักหนึ่งนิ้ว โรยดินสักหนึ่งนิ้วพอนะ เพื่อให้ ได้ อบอ้าว เพื่อให้เขาได้อบอ้าวนะ เฮ้ยเฮ้ย เนลีนะ
Again, you're being crying.
Oh, why baby cry? Why baby always cry?
Thank you.
Why baby not listen?
No, the mommy angry.
Mommy not angry. You angry yourself.
Mommy, I do.
อืมเสร็จแล้วนะทุกคนอพอดินกลบเนาะเราก็จะใช้น้ำรดอีกรอบหนึ่งนะคะรดหน้าดินให้มันเปียก
But water, water. Water.
Yeah,
Water. Yeah.
be careful when you put the water.
Water.
ก็ อือฮึ ผักชีนี้เขาจะต้องการน้ำแต่แรกๆ พอเขาโตมาแล้ว เขาจะไม่ต้องการน้ำเท่าไหร่ ก็จะลดลงเป็นวัน
Think the water.
เสร็จแล้วนะ เราก็จะใช้ถุงพลาสติกนะคะ คลุมไว้ เพื่อที่ว่าเจาะรูหน่อยนึงนะ เพื่อที่ว่าให้เขาได้อบอ้าว แล้วให้เขาได้ขึ้นมา สรุปว่ากระถางใหญ่นะ จะได้ยิน เสียงน้ำไหลลงข้างล่างนะ
Mommy, thank you.
เพราะว่าเรา
My channel.
ให้เขาได้มีความอบอ้าวหน่อยนะคะ เนาะ นะคะ
What's that?
น้ำก็ไหลลงในถังนะคะ